หลวงพ่อจรัญ พระดีในใจคน การละสังขารของพระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือจรัญทิตธัมโม หรือที่พุทธศาสนิกชนและลูกศิษย์ลูกหาเรียกกันสั้นๆว่าหลวงพ่อจรัญ เจ้าอาวาสวัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี เมื่อวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2559 สิริรวมอายุ 87 ปีนั้น ถือเป็นการสูญเสียพระดีที่น่ากราบในยุคสมัยนี้ไปอีกรูปหนึ่ง หลวงพ่อจรัญทิตธัมโม เป็นพระที่มีชื่อเสียง มีลูกศิษย์ลูกหาที่ศรัทธาในแนวทางการสอนทั่วประเทศ โดยมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาจิตใจคน ด้วยการทำวิปัสสนากรรมฐาน ด้วยหลักสติปัฏฐานสี่แบบพองหนอ ยุบหนอ ตลอดรวมไปถึงการสั่งสอนเรื่องกฎแห่งกรรม โดยยกเหตุการณ์ที่ประสบขึ้นมาเป็นอุทาหรณ์อยู่เสมอ ที่สำคัญคือ หลวงพ่อจรัญนั้นยังเป็นผู้ที่ส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนหมั่นสวดมนต์ด้วยพุทธชัยมงคลคาถา หรือคาถาพาหุงมหากา เพื่อเป็นเครื่องเจริญสติ ซึ่งส่งผลทำให้มีการตีพิมพ์คาถาพาหุงมหากากันอย่างแพร่หลาย ในช่วงหลายต่อหลายปีที่ผ่านมา จนอาจกล่าวได้ว่า ไม่มีใครในประเทศไทยไม่รู้จักพระคาถาบทนี้เลยก็ว่าได้ ขณะที่วัดอัมพวันซึ่งได้รับการพัฒนาจากหลวงพ่อให้มีความสัปปายะ เหมาะแก่การเจริญภาวนา ก็เนืองแน่นไปด้วยพุทธศาสนิกชนที่พร้อมใจกันเดินทางไปศึกษาธรรมะจากหลวงพ่อ และปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่ออย่างไม่ขาดสาย ยิ่งในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ด้วยแล้วจำนวนยิ่งมากเป็นพิเศษ โดยก่อนที่หลวงพ่อจะเข้ารับรักษาที่โรงพยาบาลศิริราช ทุกๆวันช่วงเวลาประมาณ 10 โมงเช้าและเวลาบ่าย 2 โมง หลวงพ่อจะออกมาให้พรและพบปะญาติโยมเป็นกิจวัตร วันนี้พระดีในใจคนได้ละสังขารไปแล้ว แต่วัตรปฏิบัติและคำสั่งสอน ตลอดรวมถึงข้อธรรมะต่างๆ ยังคงตราตรึงในหัวใจของพุทธศาสนิกชนอย่างไม่มีวันเสื่อมคลาย ชีวิตเด็กชายจอมเกเร หลวงพ่อจรัญเกิดในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2571 เวลา 7:10 น.ปีมะโรง ณ ตำบลม่วงหมู่ อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี เป็นบุตรคนที่ 5 ในจำนวน 10 คน ของนายแพรและนางเจิมจันยารักษ์ ชีวิตช่วงเยาว์วัย เด็กชายจรัญอาศัยอยู่กับยายวัย 80 ปี ณ เรือนทรงไทยหลังใหญ่ ติดลำน้ำลพบุรี ได้รับการเลี้ยงดูอย่างมีวินัย รู้จักหน้าที่ของตน เช้ามืดของทุกวัน ยายจะลุกขึ้นสวดมนต์ภาวนาเป็นเวลา1 ชั่วโมง ส่วนเด็กชายจรัญจะลุกขึ้นก่อไฟหุงข้าวให้ยายใส่บาตร ช่วยงานยายเสร็จสรรพแล้วจึงไปโรงเรียนวัดพรหมสาคร ในวัยที่กำลังเรียนหนังสือ เด็กชายจรัญไม่เคยสนใจเรียนหนังสือเลย มักชวนเพื่อนๆไปยิงนกตกปลา ถูกย้ายโรงเรียนหลายแห่ง เพราะทางโรงเรียนทนความประพฤติของเด็กชายจรัญไม่ไหว ทั้งๆที่ยายพร่ำสอนแต่สิ่งดีๆให้เด็กชายจรัญ แต่เขากลับไม่เคยรับฟังอย่างใส่ใจเลย ยายให้เอาข้าวไปถวายพระแทน เพราะยายไม่ค่อยสบาย ระหว่างทางเจอเพื่อนนักเรียนที่สร้างวีรกรรมหนีโรงเรียนด้วยกัน เพื่อนบอกว่ายังไม่ได้กินข้าวเลย เด็กชายจรัญก็นึกไปว่าจะเอาข้าวไปให้พระทำไม พระก็มีของกินตั้งเยอะแยะแล้ว เลยตั้งวงกินกันเองกับเพื่อน พอกลับถึงบ้านยายถามก็บอกว่าถวายแล้ว วันต่อมาก็ทำอีก บังเอิญอยู่มาวันหนึ่ง สมภารได้แวะมาเยี่ยมยายที่บ้าน ความเลยแตก ถูกยายดุด่าและตีด้วยไม้เรียว พร้อมทั้งพูดสั่งสอน เอ็งทำแบบนี้มันเป็นบาป ต้องเป็นเปรตปากเท่ารูเข็มรู้ไหม เด็กชายจรัญมีวีรกรรมแสบติดตัวมามากมาย ทุกๆปี ปีละ2 ครั้ง ยายจะจัดให้มีการเทศมหาชาติขึ้นที่บ้าน ลูกๆหลานๆก็มากันพร้อมหน้า ยายจะนิมนต์พระมา3 รูป ขึ้นเทศ3ธรรมาสน์ เทศโต้ตอบกันเรียกว่า เทศปุจฉาวิสัชนา เด็กๆจะพากันวิ่งซุกซน ยายจะจับผูกขาล่ามไว้กับเสาเรือน เป็นการบังคับให้ฟังเทศ เด็กชายจรัญเป็นหนึ่งในเด็กจำนวนที่ถูกผูกขาและล่ามไว้กับเสาเรือนนั้นด้วย หรืออย่างเมื่อตอนม.2 เขาได้รับเงินค่าจ้าง1 บาทจากพวกขี้เหล้าเพื่อนำเต่า7 ตัวไปต้ม แน่นอนเขารับคำแล้วก่อไฟต้มน้ำจนเดือด ก่อนที่จะนำเต่าใส่หม้อขณะน้ำเดือดพล่าน เต่าทั้งหมดพากันดิ้นทุรนทุรายจนหม้อแตก พวกมันตะเกียกตะกายหนีเอาชีวิตรอดเข้าไปในกอไผ่ใกล้ๆ เด็กชายจรัญตามไปเพื่อจะจับมันกลับมาต้มอีกครั้ง แต่พบภาพที่น่าเวทนายิ่งนัก เต่าทั้ง7 ตัวน้ำตาไหลพราก ใช้ขาสองขาหน้าของตนปาดน้ำตาเป็นพัลวัน จึงได้ปล่อยไป โดยที่ไม่รู้ว่ากรรมที่ได้สร้างขึ้นมานั้น จะตามมาถึงในวันข้างหน้า อย่างไรก็ตาม จากผลกรรมที่หลวงพ่อได้กระทำ เมื่อเข้าสู่สมณเพศ ท่านได้ตั้งปณิธานแน่วแน่ว่า จะสร้างขัดเกลาผู้คนโดยใช้วิธีการให้การศึกษาอบรม และสอนวิปัสสนากรรมฐาน และนำผลกรรมเก่ามาสอนในหนังสือกฎแห่งกรรมด้วย หลังจบชั้นม.4 หลวงพ่อจรัญได้ศึกษาวิชาต่างๆหลากหลายแขนง ทั้งวิชาช่างกลจากอาจารย์เลื่อนพงโสพล และวิชาดนตรีจากหลวงประดิษฐ์ไพเราะ นอกจากนี้ยังเคยเข้าเรียนโรงเรียนนายร้อยตำรวจ แต่เรียนได้เพียง3 เดือนก็ลาออก เพราะเกิดเหตุทะเลาะวิวาทกับรุ่นพี่ หลังจากนั้นหลวงพ่อจรัญจึงเดินทางกลับมายังบ้านเกิดที่จังหวัดสิงห์บุรี และนำวิชาดนตรีที่ร่ำเรียนมาประกอบอาชีพอยู่ที่อำเภอพรหมบุรี โดยออกงานดนตรีกับคณะจันยารักษ์ซึ่งมีอยู่เดิม จนมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักไปทั่ว นอกจากฝีมือทางดนตรีแล้ว หลวงพ่อจรัญยังมีฝีมือทางการเขียนหนังสือ โดยสามารถประพันธ์เรื่องนางอรพิมกับท้าวป่าจิต จนมีคณะลิเกขอลอกบทเพื่อนำไปแสดงเป็นลิเกหลายคณะ สู่พระสุปฏิปันโน เพชรเม็ดงามประดับวงการสงฆ์ ในวัยหนุ่มอาจกล่าวได้ว่า หลวงพ่อจรัญไม่ได้มีความสนใจในพระพุทธศาสนาเลยแม้แต่น้อย ออกจะไม่ชอบเสียด้วยซ้ำไป เพราะครั้งหนึ่งในขณะที่เป็นนักดนตรี เคยไปเล่นดนตรีที่วัดตโนด แต่พระวัดนี้กลับพาศิษย์วัด10 กว่าคนมารุมทำร้าย เนื่องจากท่านเคยด่าว่าพระอาศัยผ้าเหลืองกิน ไม่ปฏิบัติตามพระวินัย ทำให้เกือบถูกแทงตายและถูกรุมทำร้ายจนสะบักสะบอม แต่โชคดีที่มีคนมาช่วยทัน ตั้งแต่นั้นหลวงพ่อจึงไม่ชอบพระ จนกระทั่งเมื่อหลวงพ่ออายุได้ 20 ปี โยมแม่ได้ล้มป่วยลง หลวงพ่อจึงคิดอยากจะบวชทดแทนพระคุณสัก1 พรรษา โดยอุปสมบทเมื่อปี 2491 ที่วัดพรหมบุรี โดยมีเจ้าอาวาสวัดแจ้งพรหมนครเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูถาวรวิริยคุณวัดพุทธาราม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้รับฉายาว่าทิตะธัมโม เมื่อครบ1 พรรษาในวันที่จะสึก หลวงพ่อรู้สึกง่วงเหงาหาวนอนขึ้นมา แล้วก็ได้ยินเสียงประหลาดว่า คุณบวชแบบนี้ดีแล้ว จะสึกก็ไม่เป็นไร แต่นะโมยังไม่ได้ ได้นะโมแล้วค่อยสึก ขณะที่ท่านกำลังสงสัยว่าเป็นเสียงใคร ก็ได้ยินเสียงดังตามมาอีกว่า คุณสึกไม่เป็นไร ไม่ยากอะไรนักหนา แต่ขอถามว่า พุทธคุณได้หรือยัง ธรรมคุณได้หรือยัง สังฆคุณได้หรือยัง ซึ่งเป็นเพราะเสียงประหลาดนี้ที่ทำให้หลวงพ่อจรัญครองเพศบรรพชิตอยู่ จนไม่สามารถดำรงธาตุขันธ์ต่อไปได้